นะครับ ทำไมต้องหล่อดังขนาดนั้นล่ะ มาเป็นแฟนเราไหม กลับมาเลย เราเล่นเราเล่นก็คือสัญญากับแฟนคลับไว้นะครับว่าวันวาเลนไทน์เนี่ยผมจะมีเซอร์ไพรส์กับแฟนๆนะครับ ก็เมื่อกี้ก็เพิ่งลงรูปไป เราบอกว่า ถ้าบอกรักอะไรนะ
ถ้าบอกว่า
ผมบอกว่า ถ้าเกิดบอกรักหลังวันวาเลนไทน์เนี่ย มันจะผิดไหม
แล้ว
มันผิดตรงไหนอ่ะ
รอทั้งคืนแล้วแต่
ฮะ ไม่ทำไมต้องบอกรักแค่วันวาเลนไทน์ครับ คือบอกรักทุกๆวันไม่ได้นะครับ อ้อนรักทุกคนทุกๆวันได้ไหมอ่ะ นะ ไม่อย่าไปหวังแค่วันวาเลนไทน์วันเดียว อะไรนะ เอ้า ตัวเองไม่รู้หรอว่าเรารักตัวเองแค่ไหนอ่ะ เฮ้ยมีสร้อยด้วยสร้อยใครเอ่ย เมื่อกี้ใครเต้นตรงเนี้ย เมื่อกี้เราแอบมองอยู่ข้างในน่ารักมากเลย เต้นโอ้โห นะ วันนี้โอกาสที่ดีนะครับที่ ร้านอีสานกลางกรุงครับเปิดเป็นวันแรกนะครับคนเยอะมากเลยนะครับก็ขอให้คนเยอะอย่างนี้ตลอดไปนะครับแล้วก็ขอให้ร่ำให้รวยนะครับคนมาเยอะๆเลยนะครับ จะบอกว่าถ้าเล่นกีตาร์ผมขอถอดเสื้อนะได้ไหม ได้ไหมครับพี่ ได้เนาะ ไม่ได้ก็จะถอดนะครับ
ถอดเกมไหมล่ะ